สวัสดีค่ะ ฉันแบบว่าแชร์รูปเลโซน่ามา ฉันได้เลโซน่าฟรีเลโซน่าฟรีจาก Facebook ใช่ปะ เนี่ยพอเวลาเราพูดแบบนี้ใช่ปะคนก็จะคิดหุยเนี่ยได้ค่าโฆษณา มันถึงได้ทำ <laughs> ก็ฉีดติ้งอย่างเงี้ย คือมันฉีดได้เลยเว้ยฉีดแบบว่าฉีดแบบจึ้งอย่างเงี้ยฉีดจักแร้แบบว่าไม่ต้องมานั่งทาคุณแล้ว ฉันคิดว่าแบบถ้ามันเป็นแบบว่าน้ำอะไรใสๆอะแบบมันอาจจะแบบว่าแย่อะเข้าใจปะแต่คือฉันคิดว่าแบบเวลาออกจากบ้านใช่ปะอาย <laughs> แบบว่าแต่แล้วทำไมถึงทำอะเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันดีกว่าไงถ้าเป็นน้ำมันอาจจะแบบว่าทำให้จักแร้ดำได้ปะฉันคิดว่าทำให้จักแร้ดำ คือฉันจะไม่ถามว่าได้ปะอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันมั่นใจในทุกเรื่องเลยเพราะฉันคิดกลับแล้ว กลับความคิดแล้วก็คิดกลับก็คือคิดกลับยังไง อย่างเช่น <laughs> ไม่รู้คิดกลับอ่ะเลยต้องบอกมึงด้วยอ่ะ ว่ะ <laughs> บอกมึงมึงก็รู้ทันดิไม่ฉันจะบอก โตได้ฉันบอกโตได้ <laughs> เปล่าไม่ต้องบอกเพราะว่าโตกลับความคิดมาอยู่แล้ว แค่บอกสิ่งที่ เรารู้แค่นั้น แค่ที่เรารู้เท่านั้นเพราะว่าเราจะไม่มีทางฉลาดเท่าผู้ใหญ่ได้เลยไงแต่ฉันเป็นกรณี ที่ไม่เหมือนคนอื่น คือกรณีที่ไม่มีใครในกลิ่นมันจะดีขึ้นอยู่กับความหอมถ้าทิปอยู่กับความหอมมากทิปจะไม่ใช้น้ำหอมใช่ป่ะ แต่ทีนี้คือเธอต้องดูตัวฉันด้วยไงตัวฉันเป็นคนที่ต้องใช้ทุกอย่างอ่อนโยนไง ใช้ทุกอย่างที่แบบว่า ไม่ทำให้ผิวฉันระคายเคืองเลยอ่ะ ฉันก็เลยต้อง ดูลูกฉันยังอาบน้ำดูลูกฉันอาบน้ำทาครีมแล้วเห็นป่ะคือรู้สึกเหมือนมันถลอกไม่หมดอ่ะ แบบว่าผิวหนังมันเปิดไม่หมดต้องให้มันเปิดมากกว่านี้ ต้องกัดให้หนังหน้าให้มันเรียบเท่ากันแหละถึงจะหยุดใช้ได้ ใช่ ข้อดีของครีมพวกนี้คือทำให้ฉันไม่ฟุ่มเฟือยพวกครีมแล้วหน้าฉันจะไม่เละไม่พัง ข้อดีเลยนะ ฉันถึงคิดว่าน่าจะทำครีมอย่างนี้มาเพราะยังไงแบบ มันก็ไม่ชอบโดนแดดกันทุกคนอยู่แล้วอ่ะเข้าใจบ่ พวกลูกคุณหนูมันแบบ หน้าบอบบางอะ ดูแลดีไม่กล้าใช้เข้าใจปะ กูเองอะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เลี้ยงดีฉันอยู่ในแอร์ฉันก็อยากใช้ ฉันใช้ไม่เลย <laughs> ฉันอยากอาบน้ำอย่างเดียวเลย ไม่ทาครีมเพราะว่าฉันรู้ว่าฉันพอกขมิ้นก็ผิวดีได้เข้าใจปะล่ะ ผิวก็จะไม่อุดตัน แล้วก็ไม่แพ้ง่าย ดูดิ แต่กลับกันในกรณีครีมพวกเนี้ยราคาถูกใช่ไหมขายพวกมึงมันจนไงไม่มีจะแดกก็ขายพวกมึงแบบกากเอาเลยไปโบกอะไรเงี้ยใจปะล่ะ นี่เรื่องจริงนะแก เวลาจะคิดครีมเนี่ยก็ดูสภาพผิว ถ้าเคาน์เตอร์ใช่ปะครีมที่อยู่แบบว่าแพงๆพวกมีเคาน์เตอร์ตั้งนะแล้วก็มีพวกครีมวางเงี้ยฉันจะไม่พูดเคาน์เตอร์แบรนด์เหมือนคนทั่วไปไง เพราะว่า คนเด็กที่แบบการศึกษาสูงอะ <laughs> เข้าใจปะล่ะ หลายชั้นทำไมต้องเข้าใจปะล่ะ ก็มึงโง่ไง <laughs> มึงโง่อะ <laughs> เหรอ <laughs> ฉลาดแล้วก็จุกู ถ้าไม่รู้เรื่องเด็กติดภาพนี่โง่เลยนะ ลองกลับความคิดมาล่ะถ้าคนนั้นอะถ้าคนที่เสริมนมอะเสริมนมมาใช่ปะ ลองไปนี่ลองไป โกกผมสีดำอะเธอจะแบบว่าน่ารักมากอะต้องตาแบบพวกแบบ คนรวยๆเลยอะ เพราะว่าเธอเป็นคนแบบเซนซิทีฟใช่ปะเซนซิทีฟนี่คือยังไง คือแบบ เป็นคนถ้าฉันคิดนะเรื่องอารมณ์นะถ้าพูดว่าเซนซิทีฟใช่ปะฉันไม่รู้คำแปลไงแปลให้ด้วย <laughs> ไม่รู้อ่ะถ้าบอกฉันว่า อ่อนโยนใช่ปะอ่อนโยนฉันก็จะกลับเป็น ข้างใน ไอ้บุคลิกข้างในจะเป็นคนแข็งกระด้าง ใช่ปะแต่กลับกันกับในเด็กที่ฉลาดคือฉลาดจะต้อง อ่อนโยนก็คืออ่อนโยนเพราะว่าสมองไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ไงแต่ถ้าเรียนสูงมาก็ต้องคิดใช่ปะล่ะดูดิดูลูกฉัน อาหารยังไม่มาฉันอยากลองกับข้าวใหม่ๆฉันมดขึ้นฉันเอาไปคั่วในกระทะเลยเว้ย เพราะว่าถ้าสัตว์พวกนี้มันมายุ่งกับของเราก่อนไง มันมาทำร้ายของเราอ่ะ เข้าใจปะ แต่แบบว่าเราไม่เคยยุ่งกับมันแต่แกต้องคุยกับมันก่อนมันคุยได้แกลองอธิษฐานเลย แต่ก่อนลูกหนูมันตกมาจากเพดานอ่ะฉันก็เอามาเลี้ยงนะ ฉันมองว่าลูกหนูมันสะอาดนะแต่ฉันเสือกไปแบบว่ายุ่งกับมันมากมันก็เลยตายไปดูแลมันมา แต่ก่อนไม่สะอาดนะ สะอาดไม่มากไม่ใช่ไม่สะอาดไม่สะอาดคือมึงก็คือมึงไม่สะอาด